สบายดีพี่น้องสวัสดีครับ เกม wherewindmeet คลิปวิดีโอนี้ จะมาแนะนำวิธีการเพิ่มคะแนนอันดับความดีศิษย์ชั้นใน ของสำนัก Nine Mortal Ways คะแนนอันดับของศิษย์ชั้นในจะเพิ่มได้ 2 วิธีตามที่เกมบอกก็คือ 1. ทำ quest รายวันสำนัก 2. ขายของการค้า จากที่ทดลองทำการขายของการค้าเป็นวิธีที่เพิ่มคะแนนความดีได้เยอะมากๆ ซึ่งคะแนนความดีจะเพิ่มตามจำนวนของราคาที่ขายได้ เรามาดูหน้าอันดับกันก่อนครับ เราจะเห็นคำอธิบายว่ารักษาอันดับที่ 56 ถึง 110 คือศิษย์ในนำไปสู่ลำดับที่ 1 ถึง 55 ศิษย์หลัก โดยเราจะต้องทำคะแนนให้อยู่ในช่วงอันดับที่ 1 ถึง 55 เพื่อเป็นศิษย์หลัก เราไปดูวิธีการเพิ่มคะแนนจากการค้ากันครับ รูปแบบของการเพิ่มคะแนนความดีด้วยการค้าคือ เราขายไอเทมการค้าได้ราคาเท่าไหร่จำนวนราคาที่ขายได้ก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นค่าคะแนนความดี ขั้นตอนของการทำการค้าเพื่อปั๊มคะแนนความดีสำนัก ข้อมูลนี้ผมจะเน้นสอนไปที่การปั๊มค่าคะแนนความดี จะไม่ได้แนะแนวเรื่องวิธีการตุนสินค้ารอขายเพื่อเพิ่มผลกำไรนะครับ ไปดูขั้นตอนกันครับ เริ่มต้นการซื้อสินค้าแต่ละชนิดนั้นจะซื้อสูงสุดได้ 30 ชิ้นต่อชนิด และตัวผู้เล่นจะมีพื้นที่ช่องเก็บของสินค้าเริ่มต้นอยู่ที่ 20 ช่อง ซึ่งเราสามารถเพิ่มช่องเก็บสินค้าได้จากการเช่าบ้าน จากในแผนที่ตรงจุดนี้ครับ ให้เรามาคุยกับเจ้าของร้านเพื่อที่จะเช่าบ้าน บ้านเช่าจะมีอยู่ 3 หลัง ซึ่งแต่ละหลังจะมีราคาค่าเช่าต่อเดือน และช่องเก็บสินค้าที่ต่างกันไป บ้านหลังที่แพงที่สุด ได้ช่องเก็บสินค้าเยอะที่สุด รายเดือนจะอยู่ที่ 10,000 เหรียญการค้า ได้ช่องเก็บของ 60 ช่อง ถ้าเราเช่าบ้านหลังนี้เราจะได้ช่องเก็บสินค้า 60 ช่อง กับช่องที่เรามีเริ่มต้น 20 ช่อง รวมเป็น 80 ช่อง นั่นคือจำนวนสูงสุดที่เราสามารถทำได้ บ้านเช่าต่อมารายเดือน 1,000 เหรียญการค้า ได้ช่องเก็บสินค้า 30 ช่อง บ้านเช่าหลังสุดท้าย รายเดือน 100 เหรียญการค้า ได้ช่องเก็บสินค้า 15 ช่อง เพิ่มเติม เราจะเช่าบ้านกี่หลังก็ได้ แต่จำนวนช่องสินค้าสูงสุดเมื่อรวมกับของเราแล้วจะสูงสุดได้ไม่เกิน 80 ช่อง นั่นก็แปลว่าถ้าเรามีเงินทุนมากพอ หรืออยากจะจริงจังกับการค้า ก็เช่าบ้านเดือนละหมื่นได้เลยสำหรับจุดนี้เพื่อนๆท่านใดที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ให้ประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับ หลังจากที่เราเช่าบ้านได้แล้ว ต่อมารูปแบบสินค้า จากในแมปจุดนี้จะเป็นจุดที่ดูสินค้าและราคาสินค้าในโลกของเราและของคนอื่นๆ เลือกหัวข้อแรก สินค้าจะแบ่งรอบของการขาย โดยจะเริ่มต้นรีสินค้าและจำนวนในวันเสาร์ตอนตี 4ภาพ footage นี้ถูกอัดในวันเสาร์นะครับ จะมีสินค้าโชว์ให้เราดู 3 ชนิด ด้านบนสุดคือสินค้าหลักของโลกเราที่ราคาจะสามารถผันผวนได้ในแต่ละวัน ซึ่งในวันเสาร์จะเป็นราคาต้นทุนของสินค้า และใน 3 ชนิดนี้เราสามารถเลือกเก็งกำไร เพื่อที่จะไปลุ้นสินค้าที่จะผันผวนในวันอาทิตย์อีกครั้ง โดยรูปแบบจะเป็นดังนี้ครับ ในเวลาตี 4ของวันเสาร์สินค้าทั้งหมดจะถูก restock หน้าร้านค้าสินค้าที่แนะนำ3ชนิดนี้ จะขายราคาต้นทุน ซึ่งอาจจะเกิดการผันผวนในสัปดาห์ต่อไป แต่เราจะไม่รู้ว่าสินค้าตัวไหนจะผันผวน ซึ่งเราจะต้องเลือกสินค้าเพื่อเก็งกำไร ซึ่งจะมีเวลาให้ซื้อสินค้า 20 ชั่วโมงโดยประมาณ และหลังเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ สินค้าทั้งหมดจะถูก restock อีกครั้ง และสินค้าแนะนำก็จะถูกเปลี่ยนชนิด และมีเวลาที่สินค้าชุดนี้จะคงอยู่ 4 ชั่วโมงก่อนที่จะถูกเปลี่ยนอีกครั้ง ตรงจุดนี้ผมไม่ได้ถ่าย footage ไว้นะครับ เสียดายมากๆ และเมื่อถึงเวลาตี 4ของวันอาทิตย์ สินค้าทุกอย่างจะถูก restock เป็นการเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ซึ่งสินค้าที่แนะนำ3ชนิดนี้จะเป็นสินค้าชนิดเดียวกันกับสินค้าเมื่อวานวันเสาร์ที่ผ่านมา และจะ restock อีกครั้งในวันเสาร์หน้าตอนตี 4ลำดับของการ restock ที่กล่าวไปมาจากการสังเกตโดยตัวผมเองในระหว่างปั๊มแต้มสำนัก ถ้ามีอะไรคลาดเคลื่อนหรือมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมข้อมูลได้นะครับ หลังจากเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ของวันอาทิตย์ตอนตี 4ตลอดสัปดาห์หลังจากนี้ ราคาสินค้าจะสามารถผันผวนเพิ่มขึ้นได้ตลอด โดยราคาขึ้นสูงสุดไม่เกิน 300% อยู่ในช่วงวันพุธพฤหัสศุกร์ และในวันอื่นๆ เช่นวันจันทร์ อังคาร ก็มีโอกาสที่จะผันผวนได้เช่นเดียวกัน แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสุ่มเจอโลกของผู้เล่นที่ขึ้นหรือไม่ การขายสินค้ากดที่หัวข้อที่ 2เราสามารถขายสินค้าในโลกของเราเองได้ หรือจะขายในโลกของเพื่อนก็ได้ หรือคนอื่นๆก็ได้ ถ้าเราพอใจกับราคาที่เราต้องการ หากเราสนใจไปขายโลกของคนอื่น ถ้าเราสนใจขายแนะนำให้ทักแชทหาคนคนนั้นก่อน แล้วจึงขอเข้าโลกเพื่อไปขายของ เพิ่มเติมการขายสินค้า จะมีเรื่องภาษีที่เราต้องเข้าใจ ตามความเข้าใจของผมตรงจุดนี้ถ้าผมผิดพลาดหรือคลาดเคลื่อน เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์แก้ได้นะครับ ภาษีสินค้าจะอยู่ที่ 11% โดยเราสามารถลดภาษีได้โดย Up Skill Guild นั่นหมายความว่าผู้เล่นจำเป็นต้องมีกิลอยู่ ถ้าอยากจะลดภาษีสินค้า โดยการ Up Skill Guild ในสายการค้า จากภาพที่เห็นจะมีอยู่ 2 อย่างให้อัพ อย่างแรกการเพิ่มกำไรจากการขาย อย่างที่ 2 การลดภาษีจากการขาย ในจุดลดภาษีของผมอัพลดภาษีอยู่ที่ 7% เมื่อหักลบกับภาษีเดิม 11% ผมก็จะเสียภาษีอยู่ที่ 4% แต่การจะลดภาษีได้นั้นจะมีเงื่อนไขอยู่นั่นก็คือ ถ้าเราขายสินค้าในโลกของตัวเอง หรือโลกของผู้เล่นอื่นๆ ที่ไม่รู้จักจะต้องเสียภาษีเต็ม 11% แต่ถ้าขายสินค้าในโลกของสมาชิกกิลด์ของเราจะคำนวณการลดหย่อนภาษีตามการอัพ skill ลดภาษีของเรา ซึ่งภาษีของผมนั้นจะอยู่ที่ 4%ส่วนในเรื่อง skill ผลกำไร ผมก็คิดว่าน่าจะทำงานเหมือนกัน เพื่อนท่านไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมคอยคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าใจเรื่องภาษีแล้วกลับมาดูสินค้าในโลกของเรากันต่อ จากภาพสินค้าด้านบนเราทำความเข้าใจกันไปแล้ว ต่อมาสินค้าตัวที่ 2 และ 3 สินค้า 2 ตัวนี้ในรอบสัปดาห์นั้นๆ เราจะสามารถซื้อได้ในราคาต้นทุนของทุกวันตลอดสัปดาห์นั้น และจะไปผันผวนในโลกของคนอื่น เราสามารถซื้อไปขายในโลกของเพื่อนหรือคนอื่นๆ ได้ตามราคาผันผวนที่เราพอใจ ต่อมาสินค้าที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่แนะนำเราสามารถหาดูหรือซื้อได้ตามร้านค้าในเมืองไคฟง ซึ่งจะอยู่ในราคาต้นทุนตลอดสัปดาห์ การจะขายได้กำไรหรือขาดทุนก็ขึ้นกับ skill guild ที่เราอัพ การเพิ่มผลกำไรและการลดภาษี และวิธีการขายในโลกของสมาชิกกิลด์อย่างที่ได้กล่าวไป จุดของร้านขายสินค้าต่างๆในเมืองไคเฟิงตามนี้ครับ จุดแรกร้านที่เราเช่าบ้าน กดหัวข้อที่ 2 เลื่อนลงมา เราจะเห็นสินค้าขาย แต่ละชนิดเราจะสามารถซื้อได้ 30 ชิ้น ตรงจุดนี้ ตรงนี้จะเป็นร้านขายหมูนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านขายหยกนะครับ จุดนี้ร้านขายกระถางดอกไม้ครับ วาร์ปมาที่บนแผนที่ตรงนี้ ย่านตรงนี้จะมีร้านขายสินค้ามากมาย เดินตามในคลิปได้เลยครับ
Pomegranate red here. No one dyes better than me.
Shopkeeper, Madam Gu sent me to pick up the dyed cloth.
Didn't we say I come odd days and you take the evens?
เอาละครับ หลังจากที่เรารู้ระบบพื้นฐานของการขายสินค้ากันแล้ว ต่อไปวิธีการเพิ่มคะแนนความดี รอบของการจัดอันดับจะเริ่มขึ้นในวันจันทร์ เราจะสามารถเก็บคะแนนได้ตลอดสัปดาห์ และจะไปสิ้นสุดและเริ่มต้นใหม่ในวันจันทร์ถัดไป ช่วงสัปดาห์ของการเก็บคะแนน การขายสินค้าจะเพิ่มคะแนนได้จำนวนมาก และจะเพิ่มได้อีกมากๆในวันเสาร์กับวันอาทิตย์ที่มีการ restock สินค้าถึง 3 ครั้งอย่างที่ได้กล่าวไป ถ้าสังเกตในตารางจัดอันดับจะมีผู้เล่นในสำนักทั้งหมด 110 คน ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นสิทธิ์ในนั่นย่อมมีมากกว่า 110 คน นั่นก็แปลว่าทางสำนักน่าจะจัดสุ่มผู้เล่นสิทธิ์ในและแบ่งแต่ละกลุ่ม 110 คน เพื่อแข่งเก็บคะแนน ผู้ที่ได้คะแนนอยู่ในอันดับ 1-55 ก็จะเลื่อนเป็นสิทธิ์หลักหลังจากจบสัปดาห์ ส่วนผู้เล่นที่อยู่ในอันดับ 56 ถึง 110 ก็จะยังคงอยู่สถานะสิทธิ์ในเช่นเดิม ตอนนี้ผมทำคะแนนความดีอยู่ที่อันดับที่ 1 เรามาดูกันครับว่าเมื่อถึงเวลาสิ้นสุดจัดอันดับจะเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมก็ได้เลื่อนระดับ 3 ศิษย์หลัก Core Prentice เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือโบนัสชื่อเสียงได้เพิ่มเติม 30% ค่าชื่อเสียงก็จะได้จาก quest สำนักรายวันอันนี้ครับ Core Prentice ได้รับโบนัสค่าชื่อเสียงเพิ่ม 30% เส้นทางของการได้เป็นศิษย์หลักหรือ Core Prentice ก็ยังไม่จบแค่นั้นนะครับ การสะสมแต้มความดียังคงต้องดำเนินต่อไป จากที่เราเห็น ถ้าเราทำอันดับแต้มความดีอยู่ที่อันดับ 1-22 ก็จะได้เลื่อนขั้นเป็น Faction Master ศิษย์ระดับที่ 4 แต่ถ้าอันดับอยู่ที่ 23-88 ก็จะเป็นการรักษาตำแหน่ง Core Prentice เอาไว้ แต่ถ้าอยู่อันดับที่ 89-110 เราจะถูกลดขั้นลงมาเป็นศิษย์ระดับ 2 เอาเลยครับ เส้นทางการค้าเพื่อเก็บแต้มความดียังคงต้องดำเนินต่อไปนะ ในส่วนนี้ถ้าเราขายของการค้าอยู่แล้วก็ไม่น่าหนักใจครับ เพราะยังไงเราก็จะรักษาอันดับเอาไว้ได้แน่นอน แต่ถ้าเราได้อันดับที่ 1-22 เลื่อนขั้นเป็นศิษย์ระดับ 4 หรือ Faction Master เราจะได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้น ซึ่งก็แน่นอนว่าจะต้องมีรูปแบบของการรักษาอันดับเพื่อรักษาตำแหน่ง และสิ่งที่ได้เพิ่มเติมก็คือ ระดับ Faction Master เท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์สามารถลงชื่อเข้าชิงตำแหน่ง Clan Master ระดับสูงสุดจากการโหวตได้ ซึ่งถ้าถูกโหวตให้เป็น Clan Master ถ้าผมจำไม่ผิดก็จะได้ดำรงตำแหน่งตลอดสัปดาห์นั้น เป็นอย่างไรบ้างครับ ไม่ยากเลย หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับเนื้อหาของคลิปวิดีโอนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชม แล้วพบกันใหม่กับ BluesCat Channel แล้วเจอกันครับ บาย